ส่วน Galaxy Note 4 ทำได้ 414 คะแนน ส่วนการทดสอบที่ 2 เป็น Geekbench 3.2 Single Core ครับ โดยคะแนน Geekbench นี้นับคะแนนที่เยอะกว่านะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะไป ผลปรากฏว่า iPhone 6 ยังเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน 1,630 คะแนนครับ ส่วน Galaxy Note 4 1,112 คะแนน ส่วนการทดสอบที่ 3 ครับ เป็น Geekbench 3.2 Multi Core นะฮะ ซึ่งในการทดสอบนี้ Galaxy Note ระบบปฏิบัติการคนละตัวกันนะฮะ ผลการทดสอบที่กล่าวไปข้างต้นอาจจะวัดได้ไม่หมดนะฮะ และถ้าอยากติดตามข่าวสารดีๆอย่างนี้จากทางทีมงานครับ พิมพ์ NotebookSPEC ใน YouTube แล้วก็กด Subscribe กันได้เลยครับพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ